กลายเป็นประเด็นดราม่าขึ้นมานะคะสำหรับหนุ่มกอล์ฟ พิชญะค่ะ ที่เขาเนี่ยซื้อรถใหม่ แล้วก็มีการทำคลิปรีวิวไว้ในช่อง YouTube ของตัวเองนะคะ ซึ่งรถที่ซื้อใหม่เนี่ยเขาบอกว่าราคาไม่ถึงล้านแล้วก็ฟังก์ชันดีมากๆ แต่หลังจากที่เขาลงคลิปไปนะคะ กลายเป็นว่ามีชาวเน็ตค่ะ เข้าไปคอมเมนต์ประมาณว่าซื้อทำไมรถกระป๋องขับยี่ห้อนี้ระวังเป็นขี้ปากคนอื่นนะคะ ก๊อฟเห็นคอมเมนต์นี้เข้าไปก็ไม่ได้แล้ว ต้องตอบโต้หน่อยแล้วนะคะ เขาก็เลยกลับไปตอบคอมเมนต์ของชาวเน็ตคนนี้ประมาณว่าเวลาเขาเลือกซื้อรถอะไรเนี่ยเขาดูที่ฟังก์ชันเป็นหลัก ไม่ได้เน้นว่ารถต้องแรงหรือว่าราคาต้องแพงนะคะ ซึ่งหลายคนที่ได้เห็นโพสต์นี้ของกอล์ฟนะคะ ก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างหลากหลายเลยทีเดียวนะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่คือสนับสนุนความคิดของกอล์ฟเลยค่ะ เพราะบอกว่ารถไม่ต้องแพงหรอกขับถึงเหมือนกัน บางคนบอกว่าใช้ยี่ห้อนี้อยู่ใช้ดีด้วยนะ อาจจะเป็นยังไงลองเข้าไปดูได้ในโซเชียลของเขานะคะกอล์ฟ พิชญะค่ะ